สดชื่นอีกแล้วเหรอ
อืม แต่นี่ไอดี ไลน์ที่สดชื่นไปละที่ส่งที่อะไรไม่ได้เลย อ่า ยื่นเรื่องไปแล้วแต่ว่า ที่สมัครไลน์ไปอ่ะ
เกม ไลน์แม่งแบบบ้าบอมากเลยเป็นแชทอะเวรกรรม บล็อกง่ายๆอย่างนี้เหรอวะ
นั่นน่ะสิส่งกิจกรรมตัวนี้ก็
ไม่แต่แต่แต่ส่วนตัวเขาเออเว็บเดียวทันไหมโรลิวัวไฟต่อ มีเวลาแค่หนึ่งเวฟนะ
โดนเกิดหมด
หรือขึ้นไปลากได้ไม่เป็นไรแต่ทันหรือเปล่า
โดนนี้เกิดบนด้วย
ไม่มันถ้าเอาก็ต้องตั้งห้องบนเลย
อืม
อืม
ทันอยู่แล้วแหละไป
เอาละไม่มีอะไรอ่ะ
ทันเหรอ
แป๊บนึง ไม่ไม่ไม่ทันก็เจ๊งแต่หัววันเลยพี่ไม่เป็นไร
ทันเลย
เพราะว่าประมาณหลังบอส
พี่ว่าเราเคลียร์ เราเคลียร์แม่หมาไม่จบ
เออแต่แม่หมาจะจบไหมอ่ะ แม่หมาใช้เวลาเหมือนกันนะ
ได้ตีไปสักพักให้พี่โอ๊ตเอามาฝากผม ให้ดิวเกียรติท่าได้ติดต่อ
ได้ได้ ได้มาเรามีเวลาสองเวฟอ่ะ
แป๊บนะ
เลือด แสนห้า
มีความ มีความลืม set skill มาโทษทีโทษทีขอเวลาครึ่งนาที
ฝนตกแล้ว ช่วงนี้ฟังเพลงของตลาดใจแล้วแบบ โอ้โหอยากไปฟังคอนเสิร์ต
เออแต่เห็นไลฟ์ตลาดใจทุกวันเลยนี่ก็แบบไม่ได้ตามเท่าไหร่แต่ก็เห็นแวบๆอยู่
อืม
เซตผิดอีก skill ปลดของเลยวันเนี้ย โอ้โห อะไรวะ auto guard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 
ฟูลบัฟหมื่นสามแล้วอะ
โอเค พร้อม
เพหลุด
ไม่หลุดจ้ะ
เพหลุด
ฮะจริงจัง
หลุดออกจากไลน์ไปอะน่าจะมีธุระมั้งไปเลย
ได้ใช่ไหม อ่ะเริ่ม
นี่เงียบไปหรือเสียงหาย
เงียบ
อ๋อโอเค ตกใจนึกว่าไลน์ไม่หยุดด้วย
เหมือนเรา เหมือนเราตั้งใจเล่นน่ะ
อืม ตั้งใจตั้งใจ
ตั้งใจนะโอเค
เอาไว้เสื้อผ้าว่ะ
ไอ้นี่จบแล้วก็หมาเลยป่ะ
อืม
ใช่
งั้นก็มาแบบไม่ตั้งตัวก็เตรียมเลยศาสตร์เสร็จปุ๊บเอาเลย
เดี๋ยว สัก เริ่มเป็นสักสองสามวิพี่โอ๊ตเอามาตามผม
เข้าคอไม่ได้ด้วย
อ่ะมา
เนี่ย
ยืนค้ำให้
ดูเป็นทาง ดูดูดู ห่างกันเลย
ไปกดบ้างซ้าย
ครับ
มาละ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 
อ๋อเนี่ยกระตุก
เปลี่ยนทางเปลี่ยนทางเปลี่ยนทาง
เลยกระตุกเลยกระตุกโอ้ยฝนตกเนี้ย
โอ๊ตเอามาตามผม
โอ้เชียตาย
การเปลี่ยนท่าอยู่นะครับ โอ้ยเลยกระตุกอ่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้แม่งถอดคุมสุดยอดถอดสร้อยเออ
ไอ้เช่นเนี่ยทีโอทีอ่ะ กระตุกจัดเลย
เน็ตร้องไห้เหรอ
อืม
แป๊บขยับขยับออกมาหน่อยเผื่อ ไอโดรีมันเปิดบท
ได้ครับได้ได้โอ้โหตายรัวๆเลยไม่ทำเลยเลย เฮ้ย เกินไป
เออตายเหมือนกัน
ชิดชิดมุมล่างก็ได้วงมาแล้ว
บัวไฟด้วยเราบัวไฟหมดก็ได้นะ
อยู่ตรงนี้แหละ
อืม อืม
โดนอะไรจะตายวะตอบอยู่วะ
พี่โอ๊ตตายครับลุกหน่อย
นอนนอน
นอนได้นอนดีกว่า
ใครจะเด้งขึ้นไปบน
เด้งไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ข้างบนอ่ะ
จริงๆตั้งตรงนี้เลยก็ได้นะ
เอ้ากดนอนไม่ติดเหรอวะ
ลากมา
อืม
มาแล้วหัวมาหาแล้ว พี่ตั้งห้องเลยเดี๋ยวผมไปลากให้
ผมตั้งแล้วผมตั้งแล้วอยู่ที่ภูมินี้
หาห้องให้ดี
โยโยโยข้ามมาโย
ไปลากกันนะ ไปแล้วนะกลับมาแล้วโอ้โอ้ติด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 เชี่ยเดินไม่ได้
จัดไป
ชิบหายแล้วทันไหมเนี่ย ทันแล้วเนียนๆทันอยู่แหละ
ตัดว่า
ติดตามรัวๆเลยหมายความว่าไงวะ
ได้แล้วได้แล้วได้
ครึ่งหลอดเห็นละครึ่งหลอด สามสิบ สามสิบผมเด้งว่ะ แต่ยังได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่
เหลืองละเห็นแวบเห็นมุมมุม
ปิดมิดอยู่มิดอยู่มิดอยู่
ห้าเปอร์เซ็นต์ จบ
เนาะ
จบจบจริง
ไป ค่อยเคลียร์มอง
วิรท่านในวิรท่าน
แต่งเยอะเลยดูมาเดินลากมาเลย
เชี่ยล็อกขาไอ้สัตว์
ล็อกขาโอ้ยจะเดินไปลาก เดี๋ยวค่อยๆล้อขอบให้ สาดไปเลย Geographer ด้วย หมดไหมหมดแหละ หมดแหละ
หมดละ
สวย
มาเก้า
คาโฮต่อเลย ลากมาให้ละ รอตรงนั้นเลย
น้องจะสอน เขาไม่ต้องเปลี่ยนธาตุใช่ไหม
ไม่ต้องก็ได้ เรื่องทุบหน่อย
คอยเคมอนให้นะ
สวยครับ โอเค
ตายแล้วเหรอ
ตายละ
ยอดเยี่ยม เน็ตร้องไห้นี่คือร้องไห้จริงๆอ่ะ
มันเป็นฉายาเขา
อืม แล้วที่นี่นี่คือแบบมีแต่เน็ตร้องไห้ไง
ฉายาเขาไม่ได้มันจะโชคช่วยเหรอฉายาเด็กร้องไห้เนี่ย ได้ยินมาช้านานแล้ว
อืม ร้องไห้
ทีโอทีอ่ะ
ที โอที
อ๋อ
เด็ดร้องไห้ <laughs> ลองใช้ดูพี่ร้องไห้แน่นอน
เอ้ยจะโลกจะโลก
<laughs>
แยกแยกกันนะ
งั้นผมไป ผมไปข้างบนแล้วกัน
เออเออเออเอาตรงไหนกัน
บนบนบนขอบขอบอ่ะมันจะได้วิ่งมาหา แล้วก็สาดสาดมา มานี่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 มาลุมมาลุม
พี่โอ๊ตบูหมดเหรอ
แปด
แล้วออกคอเปิดใหม่ไหมเดี๋ยวจบนี้เพราะพี่เอเข้าคอไม่ได้
อ๋อเหรอ
ไม่พี่เอเปิด
เออ
อืม จบนี้ก่อนเนาะ
จะ
ต้องถามว่ามันขึ้นว่าอะไรถ้ามันขึ้นว่าเครื่องอื่นคออยู่อ่ะต้องรอแป๊บนึง เพราะนี่ก็เป็นเหมือนกันบางทีเวลาหลุดแล้วเข้ามาเข้าไม่ได้ต้องรอแป๊บนึง
ไม่สถานการณ์ไม่น่าทำอะไรอยู่ไฟฟ้าเลย
เสียงฟ้าผ่าพี่ดีแว่วๆเลยกันเนี่ย
ใช่
เชี่ยดังจัดเลย
ปั๊ม
เออดังเฮี้ยเลยดังเข้ามาในนี้เลยอ่ะ น่ากลัว นี่คิวภาคใต้แล้วเหรอวะคือกรุงเทพมันตกไปแล้วไงเมื่อสองวันที่แล้ว
ของภาคใต้ก็ตกมาเลย
ใต้นี่ช่วงน้ำท่วมปะช่วงนี้ปกติอะ
เอาเลยใช่ไหม
ไม่รู้เอาเลยครับ
โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนครับ
เชื้อโรคนะ ไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าก็มีเชื้อโรค อ่ะลากให้ละ
อืม
ขอบเลย เสิร์ฟถึงที่ ขอบจริงๆ
เข้าอย่างพี่
ข้าวเหรอ
จบ
ได้
พอพอผ่านมรสุมสองตัวนั้นไปได้ก็ดูไม่มีอะไรนะ
เข้า ได้ ติดหัวใจเฉยว่าแล้วทำไมโควิดไม่ตาย
แยกๆก็ได้นะ มีอะไรนะแยกๆกันนะ
อ่ะไม่ไม่ผมอยู่ข้างบนอยู่
ติดเยอะเหลือเกิน
อืม โอ้ยได้ห้าแสนเนี่ย ได้ทารอดด้วย
โอเค ทารอตมาเยี่ยมเงียบมานานแล้ว
เอ้ยได้เอกล่าว่ะ
ให้หมด อีวิล
ลาสาบเอาไปขาย
อีวิลดูด อีวิลดูด
ไอ้เหี้ยหลุดอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
เข้าได้เข้าได้ไม่เป็นไรเข้าได้ครับ
พี่เอหลุดหลุดสองคนเลยเหรออ่ะรอแป๊บนึง
อืมบอกให้พี่เอเปิดคอไหม
อ่ะได้ได้เอาปิดคอก่อนเข้ามาใหม่ก็ได้